สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้ก็เห็นเป็นนักเรียนมาถ่ายรูปกับลุงพล เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี น้อยๆค่ะกรี๊ด
คนอันตรายมาอีกแล้ว
กรี๊ดเห็นลุงพลกรี๊ดกันน่าดูเลยค่ะ
ไม่รับบุคคลอันตรายเลย
อะไรบุคคลอันตรายมาไปนี่นั่นเลยเจ้านั่นแหละ
คุณมาจากกรุงเทพ
วันนี้ เอออ้าว แวะคืนเดียวเอง
อ๋อใช่เหรอใครใครใครในเฟซน่ะ
ก็ไม่รู้ ก็นั่นแหละที่ไปแก้บนอ่ะ
เออ นั่นแน่นั่นแน่
คนมาแซวเยอะนะ อ่าวิ่งวิ่งวิ่งดีจ้า
หลังชนเขา
แล้วก็เกี่ยวกับ
แต่มังกรล่ะหลังชนเขาเนี่ยเขาเล่นเขามังกรด้วย
ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับ เด็กที่จริงต้องทำเบอร์ด้วยนะ
ไม่ชูส่งให้หลานแน่ส่งให้หลานนำ
ได้หลุดหมด เด็กมาเยอะเลย
มามามายังไม่อ่าน
มาตั้งหลายวัน
ได้ที่เลย
เดี๋ยวไปแอบถ่ายลุง
โอ้ ฝีมือกับพญานาค ยอดเลย
เอาไรเสียไร
แม่จับ
อืม
ถ่ายรูปให้ยายหน่อย ยายก็หันหน้ามา
เอาแม่ว่าเห็น
มาพี่ลูกมา ออกมาพี่แล้ว
กลับลูกไปนอนพักเลย เอาสินอนนี่ดีได้ก็จะกลับ ดีใจปะ เอ้ายังสิบ่ดีใจกลับไปสิ เอ้า
เออ
กลับไปก็แล้วบ่ดีใจ
ดูสิ
ข้ามไปหาเขาได้ลูกโชคดีโตบักหลามาพอโชคดีก็ เดี๋ยวก็บักหลามาบ่พอได้ไปตั้งหอลูก
มันมีแต่ของหวาน โอ้ย สวัสดีครับ อ๋อนั่นแหละนั่นแหละก็เป็นช่วงหนึ่งที่ไปแก้บนด้วยก็คือเรื่องนี้ด้วยเออ
งามเนาะพญานาคเขาสีเนาะมันเป็นแขนพอดีเนาะ
คนเฮ็ดกัน
นะ
กัน
ผมก็ดูให้พี่อยู่
โอเคนะครับ
อ๋อก็นั่นแหละที่ทำต้องไปแก้บนด้วย คืนดีคืนดี
นะครับ
ครับ
อะไรคือดีครับ
อ๋อ ก็ในในเฟซอ่ะ
ไป
ก็
ไปไปร้านเรา
ไม่รู้ อะไรอะไรอะไรคืนดี
อะไร ไม่เป็นไรไงครับไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรไงต้องไปคืนดีกัน
ข้อหนึ่งในห้าของที่ไปแก้บนคือ
แพงหน่อย
เอาไม่เป็นไร หน่อยหน่อย โอเคนะครับนี่ก็บรรยากาศนะ นี่ใครๆหลายๆคนบอกว่า ผมไปแก้บนเรื่องอะไรข้อนะข้อสุดท้ายคือ
ให้ให้ให้เมียคืนดีครับ ให้เมียคืนดี เรารู้ครับเรารู้เราเล่นมาสองสามรอบเรารู้เลย
เอาได้ข่าวว่า น้องไม่ไม่ถ่ายน้องเมียแต่งงานได้ข่าวว่าน้องเมียแต่งงาน
ไปนอนทำใจอยู่ห้องทำใจอยู่ครับ
เอา
ได้ยินแต่เสียงเพลง งั้นแหละ
งานแต่ง
เราทำใจอยู่ห้อง
แต่แต่หารู้ไหมน้องเมียเป็นผู้ชาย
น้องเมียเป็นผู้ชายครับ ที่ที่ทำมาทั้งหมดคือเป็นคอนเทนต์ครับ น้องเมียเป็นผู้ชาย ว่าไงครับน้อง
โอเคแล้วครับมาถึงก็ได้ฮาได้หัวเราะเลยผมเจ็บคอนะ
ไม่เป็นไร
วันนี้ก็มีข่าวดีๆเยอะนะ อ๋อ ต้องเลย
คุณ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ